คุณลุงทำอะไรอยู่ครับตอนนี้เนี่ย
ผ่าตาลครับ
ผ่าตาล
ครับผม
อันนี้
ตาลลูกตาล
ลูกตาล
ครับลูกตาลครับ
ลูกตาล
<laughs>
อันนี้มันอ่อนหรือแก่ครับเนี่ย
ตัวนี้แก่ครับนี่
แก่
แก่
แก่ใช้ประโยชน์ได้ไหมครับ
มันก็แข็งกินไม่ได้หรอกครับ
อ๋อมันก็แข็งกินไม่ได้นะครับ
ครับ
อันมีลูกอ่อนสักลูกไหมครับให้ดูหน่อยครับ
นี่ลูกอ่อนครับนี่นี่ลูกอ่อน
นี่ ลูกอ่อน
อันนั้นอ่อนเกิน
ครับตัวนี้อ่อนนี่ตัวนี้อ่อนเกิน
ตัวปากตัวทำไม
อันนี้อ่อนเกินนะครับ
ครับ
นี่อ่อนเกิน
กินไม่ได้ครับ มันก็กินได้แต่มันขม
อ๋อมันขม
<laughs> มันขมครับ
แสดงว่าตาลจะต้องมีลักษณะไงถึงจะอร่อยครับเนี่ย เนี่ยผู้ชมครับสดๆจากต้นเลยใช่ไหมครับอันนี้แก่หรืออ่อนครับ
นี่ก็อ่อนครับ
อ่อนอีก
ครับ
นะครับ
ออกน้ำเลยนี่
ออกน้ำมันจะเป็นยังไงครับ
มันมีน้ำออกเวลาสับหัวมัน
อ๋อนี่ น้ำครับผู้ชมครับนี่คืออ่อน
ครับอ่อนครับ
อันไหนพอดีครับคุณลุงมีไหม
ไหนก็พอดีเนาะวันนี้
ยังหาไม่เจอเลยลูก
ยังหาไม่เจอเลยนะครับหมดต้นวันนี้นะครับผู้ชมไม่ใช่
หาไม่เจอ
จะได้ลูกที่พอดีนะครับอันนี้มาจากไหนกันครับเนี่ย
ศรีนรงค์จ้ะ
มาจากศรีนรงค์มาเพื่องานนี้เลยใช่ไหมครับ
<laughs> เปะนู่นจะไปโนนอะไร
จะไปนนไลไปทำไมเหรอครับ
ส่งลูกชาย
อ๋อไปส่งลูกชายแต่ว่า
ก็เก็บตาลกินไปเรื่อยๆ
เก็บโอ้ยชิวจริงๆนะครับครอบครัวนี้นะครับเก็บทานกินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้จริงจังใช่ไหมครับนี่
ไม่ได้จริงจังครับ
ไม่ได้จริงจัง
ไม่ได้จริงจังแต่ก็เก็บกินเล่นๆนะครับผู้ชม อ๋อทำมาก่อนไหมครับอย่างเงี้ยฮะ เก็บตาลเนี่ยทำมาก่อนไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยทำครับ
ไม่เคยทำ
เห็ นเขาขี่ซาเล้งเก็บไป เมื่อกี้เต็มซาเล้งอยู่
อ๋อเห็นเขาขี่ซาเล้งเก็บไปเต็มซาเล้งอ๋อ
จ้ะ
อันนี้ครับผู้ชมครับ
อันนั้นเขามืออาชีพเขามาถึงเขาจะสอยดูว่าตัวไหนพอเอาได้เอาไม่ได้เขาก็
เขามืออาชีพ อ๋อ
โอ้นี่ก็แก่อีกแล้วนะแก่อีกเนาะ
จะรู้ อันนี้เพราะไม่รู้อะไรถึงเก็บลงมา
<laughs> เดี๋ยวผมจะหาลูกที่น่ากินให้ดูนะผู้ชมครับเก็บยากไหมครับนี่
ยากครับ
ยากใช่ไหมครับ
กว่าจะเกาะได้อู้
กว่าจะเกาะได้ เดี๋ยวโชว์เกาะสักหนึ่งอันนะฮะสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับเดี๋ยวเราดูครับผู้ชมครับว่ามันจะสุกหรือเปล่าจะพอดีหรือเปล่าเนาะใช้คำว่าพอดีเนาะ
ตัวพอดี
อันนี้พอดีไหมครับ
ไม่
แถวบ้านเขาพูดภาษาอะไรกันครับ
สาสวยครับ
สวย
ภาษาสวยโอ้อันนี้กลิ้งมาจากสวรรค์นะผู้ชมนะ
นี่มันจะสวย
ลูกนี้นะครับ
ลูกตาลกันเลย
อ๋อลูก ตาลกัน
ตัวนั้น
เนี่ยผู้ชมครับ
เอาแม่มันจะแกะตรงไหนแกะเนาะเบิ้งแม่ น่าจะพอดีอยู่ตรงนี้
น่าจะพอดีใช่ไหมครับ
น่าพอดีครับตัวนี้พอดีเลย
ตัวนี้ดูสิ
นี่ผู้ชมได้ตัวพอดีแล้วนะครับ
ตัวนี้พอดี
นี่นะ
เนี่ยฮะนี่ฮะ
พอดีเลยแหละ
แก่ไปมั้ง
ไม่
แก่ไป
ดูตัว
แก่
มั้ง
นี้สิ
ไม่แก่แล้วนะ
ไม่แก่ใช่ไหมครับเอาลองดูครับคุณป้า อันนี้มากันครอบครัวเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครอบครัว
ครอบครัวเลย ต่อไปนะผมก็ต้องพกไม้สอยติดรถไปแล้วครับผู้ชมครับนะมันได้กินแน่นอนนะ อ้าวคุณป้าโชว์หน่อย
นี่ก็อ่อนนี่ครับนี่
อ่อนอีกนะผู้ชม
โชว์เลย
น่าจะหมดต้นแล้วนะครับผู้ชม <laughs> นี่ครับผู้ชมพอดีเลยฮะไหนคุณป้าโชว์หน่อย กินโชว์เลยครับกินโชว์เลย <laughs> เอากินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยครับให้อะไร
ต้องเอาอันนี้ออก
เอาอะไรออกครับ
นี่เขาเรียกอะไรนี่
เปลือกมันไหมครับหรือว่าไงเปลือกอ่อน
เปลือกมันเลยไม่งั้นมันจะขม
อ๋อไม่ใช่เพี้ยเนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เพี้ยนะครับขมขม
เป็นตัวเคลือบมัน
ตัวเคลือบนี่สดๆจากต้นเลยครับผู้ชม
สดๆจากต้น
นะครับสดๆจากต้นนะครับเดี๋ยวคุณป้าจะ กินดูมันจะงั้นหรือเปล่าครับ
ยังไงลุย ยังไงลุย
รสชาติยังไงครับคุณป้า
หวาน
หวาน
ต้องกินดูเหมือนกันนะ
เดี๋ยวผมจะลองดูครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับมีเหลือให้ผมไหมครับนั่น เหลือเอาขอสักหน่วยหนึ่งครับขอสักหน่วยหนึ่ง
ก็แกะละนั้นแกะออกด้วย
แกะออกด้วย อ๋อนี่ครับผู้ชม ผลไม้ข้างทางเนาะ เห็นไอ้ที่เขาขายก็ตามนี้ใช่ไหมครับข้างทางนะ
ตามนี้แหละครับปรางกูแถวนี้แหละ
อ๋อก็ แถวนี้ใช่ไหมครับ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา
แกะออกด้วยเขาให้เขากิน
อ้าวแกะตัวนี้
นี่ครับผู้ชมครับนั่นสวยเลยฮะ
น่าจะสวย
น่าจะสวยเลย
แต่เม็ดมันเล็กๆหน่อย
เม็ดเล็กๆใช่ไหมครับ
เม็ดเล็ก
สวยอยู่ ไม่ได้เอาช้อนส้อมมา
นะมือนี่แหละครับ
มันจะยาวมันจะแกะง่ายอยู่
อ๋อถ้าเป็นช้อนส้อมมันจะแกะง่าย
วิธีเขาแกะยังไม่รู้เลยว่าเขาแกะแบบไหน ตัวนี้แค่เทคนิคว่า
งัดออกมา
ต้องมีช้อนแบบนี้มา
โอเคนะครับผู้ชมนี่ได้แล้วฮะนี่ได้แล้วฮะ
อ่อน
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน เนี่ยครับผู้ชมครับสดๆเลยนะฮะ
แกะก่อน
แกะก่อนแล้วครับเอาที่กินได้ก่อนดีกว่า หวานเนาะ
สดจากต้นเลย
ครับหวาน
จะเรียกใส่สิ ก็ไอ้ปลาหลัง เรียกอ่อนจ้ะ
อร่อยครับผู้ชม
หวานหวาน
หวานครับผู้ชม
ใจแล้วติดใจแล้ว
อร่อยฮะ เหมือนนั้นเปล่า
ตรงนี้ใส่รถไปด้วยเลยอย่างนั้น นี่แหละ
ผ่าแบบนี้จะเอาเลยขนาดเขาผ่าขายเขาผ่ายังไงบ่ถึงได้ขายน่ะ
ขายสวยนะ
ก็แกะนี้เหมือนกันแล้ว
นี่คุณครูสวยมากเลย
เอาอีกเอาอีก
ครับผม พอแล้วครับคุณลุง
เอาให้อิ่มเลย
พอแล้ว
ผมมาจากนู้น กินมาเรื่อย
ที่เห็นตรงไหนก็ลงตรงนั้น
อ๋อเห็นตรงไหนก็ลงตรงนั้น
ๆตรงนั้น
ก็มีสุดทางนั่นแหละ ที่ว่าสมัยแต่ก่อนของใครนะมาปลูก
ดาวิเชียน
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 พูดหมดแต่พูด พูดแต่เลย
เอาไว้ให้ลูกมีหลานได้กินนะ บางคนเขาถืออาชีพนี้เลยนะเก็บแต่ลูกนี้ขาย
เนี่ย
ขาย
7 เม็ด50 บาท
7 เม็ด 50 บาท
7 เมตร 50
จ้ะ
โอ้มันแพงเลยครับ
ฮะ
แพง
จนไม่กล้าซื้อเลยคนเห็นก็ไม่กล้าซื้อกินเหมือนกัน
ที่แรกก็ว่ามาเก็บกินก็ เห็นเจ้าของนาก็กลัวเขาว่าเขาจะ ว่าเขาจะอะไรไหมพอดีเขาออกมาหุ้ยคนเขามีคนเขาเก็บขายเขาจะรู้เลยเขาแค่เกาะดูแค่เปลือก
อ๋อครับผม
เขาดูแค่เปลือกเขาก็จะรู้ว่าอันไหนที่
เลือกแบบนี้ อันไหนมันแก่อันไหนมันอ่อน
พอขายได้ นึกว่าเขาจะว่าไม่มีใครว่าอยากกินเก็บกินเลยแถวนี้
ถามเห็นคนเก็บ
ว่าแต่จะมีเจ้าของมีอะไรไม่มี
ของดาบวิเชียรปลูกไว้นะครับลุง
สวยสวย
นี่อ่อนครับผู้ชมครับ
อ่อนอ่อนนั้น
ครับผม คุณลุงเกาะโชว์สักอันหนึ่งครับคุณลุงมาเดี๋ยวผมจะลองดู
โอ้มาเกาะโชว์
ผมมาเกาะโชว์หน่อยเร็ว
อ๋อ
แล้วก็ลงอึ๊บเลย
อืม
พอดีไง
ไปกว่า
อืมพอดีแหละ
อันนี้จะอ่อนกว่าตัวเมื่อกี้
พอดี
อืม
อ๋อนี่จะอ่อนกว่าตัวเมื่อกี้
โอ้สูสีแล้วตัวนี้ใช่ไหมสูสีแล้ว
สูสี
ดูซิ
อ่ะ
ไม่ตัวเมื่อกี้มันจะแข็งๆหน่อยนะ
เด้อ เอาไปทั้งนี้เลยอ๋อนี่อ่ะใส่รถแล้วนะ
นี่
ใส่รถเลยใส่รถเลย
ได้ของฝากครับผู้ชมครับ
ของฝากเยอะแบ่งพี่แบ่งน้องกินนะ
โอ้เต็มเลย
แบ่งหลานกิน
ด้วย กินจนเหลือ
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 ใส่ถุงปุ๋ยนี่ใส่ถุงปุ๋ยใส่ถุงปุ๋ย
กินจนเหลือ พอแล้ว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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอแล้วครับ
นี่ โอ้ยเจ็บ ใส่รถนะเจ็บใส่รถถุงปุ๋ยเดี๋ยวขีด
อ๋อ
สวนเขาขีดที่นาเขาเดี๋ยวเขาจะด่าอีก
กินจริงนะครับ
ต้องเก็บขึ้นข้างบนให้เขาอีก
ครับเนาะเดี๋ยวได้กินแล้วเนาะต้องเก็บ
กินแล้วต้องเก็บ
กินแล้วต้องเก็บให้เขา
เนี่ยผู้ชมครับเนี่ยที่เด็ดตรงนี้ครับกินแล้วก็ต้องเก็บนะครับ เดี๋ยวปีหน้าได้มาเจอกันอีกเนาะ ในชาติที่แล้วทำบุญร่วมกันมานะครับได้กินตาลด้วยกันเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงต้นตาลเป้าหมายแล้วผู้ชมครับ ตอนนี้เซียนนะเซียนชั่วคราว จะสอยต้นตาลครับผู้ชมครับ เนี่ยผู้ชมครับตอนนี้กำลังจะสอยตาลนะ
ให้ลูกหลานกินได้กินจริงๆนะ
เนี่ยผู้ชมครับ อ๋อ หายากเลยนี่ต้นตาลหายากแล้วนะครับเนาะ นี่ต้นตาลหายากแล้วนะครับ โอ้ยากเหมือนกันครับยากเหมือนกัน แน่นนะฮะ เดี๋ยวเราดูครับผู้ชม
คุณอยู่ไหนเนาะ
เอานะครับดูแล้วผู้ชม
เป็นมืออาชีพ
ลูกตาลนุ่งครับสูงแล้วสูงเลี้ยวเลยครับ
เจียงเด้อรอเจียงเด้อ
หนึ่งสองสาม โอ้ยากครับยากยาก โอ้มาแล้วครับผู้ชม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วครับได้แล้ว
น่าจะสวยเนาะลูกยังไง
แต่จะอ่อนตัวนี้อ่อนนะ
อ่อนเหมือนกันบ่นี่
ตัวนี้น่าจะอ่อนครับ
น่าจะอ่อน อ่อน อ่อนไหม อ่อนนะตัวนี้อ่อน
อ่อน
อ่อน
พวกแก่ครับ
แก่แล้วนะครับ
พอได้ไหม
พอดีครับนี่
พอดีพอดี
พอดี
พอดีครับ
ครับผมโอ้ทีเด็ดเลยฮะ
น้ำไม่ออกนะ
น้ำไม่ออก
ครับ
โอเค
เอาไปกินแล้วตัวนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พอดีเลยเหรอนี่
ครับผม
พอดีพอดีตัวนี้พอดี
ครับผม ขอแล้วครับลุงพอแล้วครับขอบคุณครับ
ไป
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ไปให้กินหน่อยไปให้กินหน่อยกินตามทาง
เนี่ยไปส่งถึงที่เลยนะครับ
ที่แล้ว
ไปส่งถึงที่ครับผู้ชมครับ
ไปถึงที่เลย
ตอนนี้ได้ตาลกลับบ้านนะครับผู้ชม
ได้กินด้วย
ต้องขอบคุณดาบวิเชียรนะครับนะดาบวิเชียรแล้วขอบคุณคุณลุงชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสนุงมะวัน
คืออยู่คนที่ไหนนะ
คนศรีนรงค์
คนศรีนรงค์ครับผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ตาลกลับบ้านแล้วนะครับ เอาใส่ต้องแคบไปครับลุงนี่ทางนี้ฮะ
ไป
ใส่เข้าไปเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กินด้วย
ขอบคุณครับคุณลุงขอบคุณครับขอบคุณครับรถหลังรถหลังครับรถหลัง